อย่าสิได้ลืมถิ่นพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสิละโคตรเสื้อไปย่องผู้อื่นดี คันจะได้ขี่ช้างกังห่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาที่ขี่ควายค้อนกาพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านครับ วันนี้นะครับเฮามานั่งเย็นๆนะครับ อยู่กับซุ้มพักใจนะครับ นี่ทำโดยเสี่ยทองเยี่ยมเขานะครับ นี่นะครับ ซุ้มพักใจครับ ให้ดูนี่ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ สุดยอดนะครับ จะเป็นที่นั่ง เป็นแคร่ทำจากไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่เราก็ปลูกเองนะครับ จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศล้อมรอบนะครับ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ย บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ครับ ต้นนู้นมะม่วงครับ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงทางนี้จะเป็นต้นมะขามเปรี้ยวนะครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆนะครับ แฟนเพจทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ และก็สำหรับคนที่เพิ่งทำเพจใหม่นะครับ ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับ มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะคนทำเพจใหม่ การทำคลิปนะครับ อย่าไปสนใจว่าคลิปของท่านจะหมื่นวิวแสนวิว ถ้ามีหนึ่งรูปคนอื่นนะครับ หรือว่าเป็นคลิปคนอื่นเอามาตัดต่อครับ ผมโดนแล้ววันนี้ผมลบทิ้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ โปรดฟังนะครับ นี่คือความตั้งใจนะครับ ความตั้งใจของคนที่ทำเพจด้วยกัน ไม่อยากให้ท่านเสียเวลานะครับ หนึ่ง ทำคลิปนะครับ อย่าให้มีพวกมีดพวกอะไรนะครับ พวกเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราทำอาหารนะครับ เราตัดออกไปเลยนะครับ ไอ้ที่เราใช้มีดสับหรือฟันอะไรเนี่ย พยายามอย่าให้มีนะครับ เพื่อนๆ มันจะมีปัญหาช่วงที่ว่าคลิปเราเนี่ยมันปังแตกแสนแตกล้าน แล้วทีนี้เราต้องลบนะครับ มันเสียดายนะครับ ดังนั้นคลิปทำอาหารให้เห็นเครื่องปรุง แต่อย่ามีฉลากนะครับ เห็นเครื่องปรุงไม่มีฉลากนะครับ แล้วก็พวกปลาพวกอะไรนี่คือสับเรียบร้อยแล้ว แบบนี้จะดีนะครับ จะถูกหลักนะครับ มันจะถูกเกณฑ์ของเขาครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดนะครับ คือการเอาคลิปคนอื่นนะครับ มาตัดต่อ ผมทำนะครับ เพราะว่าผมแบบว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ ก็เลยไปหยิบคลิปเขามานะครับ โดนกับตัวแล้วนะครับ ขึ้นขีดแดงเตือนมาเลยนะครับ ผมต้องลบทิ้งเลย เสียดายนะครับ การทำคลิปนะครับ ไอ้ทำคลิปเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้ามันได้ยอดแล้วนะเราต้องลบนะมันจะเสียนะครับ ดังนั้นนะครับ จากใจผมครับ จ๊อบ จิรเศรษฐ์ เพ็งจางค์เรคคอร์ด อย่าเสียดาย ลบทิ้งตั้งแต่ตอนนี้ครับ และผมก็จะเริ่มไล่ลบทิ้งออกให้หมดนะครับ คลิปที่มาจาก TikTok นะครับ บางคลิปของผมนี่เกือบล้านวิวแล้วนะครับ ก็ต้องลบทิ้งนะครับ ทำไงนะ เราอยากสร้างรายได้ให้มันใสสะอาด อยากให้มีโฆษณาเข้า ดังนั้นเอาหน้าดำๆ หน้าไม่หล่อเราเนี่ยมาโชว์นะครับ AI นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วปลดบล็อกผมนะครับ นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ไม่ใช่คลิปใครครับ ทำเองครับ นี่ก็ทำเองนะครับ ไม่ได้จ้างครับ นี่ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ ตามที่ผมบอกไว้นะครับ เดี๋ยวให้ฟังบ้านอีสานเฮาเอิ้นผญาย้อยก่อนนะครับ เอาอีกกลอนหนึ่งครับ อย่าสิได้ลืมถิ่นพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสิละโคตรเชื้อไปย่องผู้อื่นดี คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนา ผู้ขี่ควายคอนกาเด้อพี่น้องเอ้ย ฮักแพงกันครับ จากผมจ๊อบ จิรเศรษฐ์ เพ็งจางค์เรคคอร์ดครับ เบิ่งหน้าข้อยดีๆ เด้อ AI ตัวจริงเสียงจริงจ้า